ไปดูกันต่อครับข้อหกสิบหกลุยครับผมลุยครับผม บอกเลยฮะข้อนี้ bar model ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละฮะน้องแก้มตอบมาแล้วนะตอนนี้ปีเตอร์ก็ตอบมาแล้ว น้องนนท์น้องออมซับเทพพอดน้องมันตาว่าไง เนปาลด้วยเนปาลอยู่ว่าเปล่าเนปาล เอ๊ะคุณคุณเหมือนมีฟีโน่ด้วยหรือเปล่าฟีโน่นายอยู่ไหมฟีโน่ เอาละฮะตอนนี้คำตอบมีสามทางนะฮะภูเขาหนึ่งทางนะฮะน้องกัสหนึ่งทางนะฮะเจเจปีเตอร์และแกมอีกหนึ่งทางนะครับผมโอ้โห สารต้าตอบมาแล้วตอนนี้ น้ำพิงน้ำปั่นตอบมาแล้วครับผมน้องนนท์น้องออมซับตอบมาแล้วคำตอบแตกต่างกันไปเป็นสี่คำตอบเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะดูกันว่า วาด bar model เข้าใจมากน้อยแค่ไหน เอาละฮะตอนนี้น้องกัสแก้คำตอบมาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าน้องกัสจะแก้จากผิดเป็นผิดหรือไม่ เอาละฮะ เอ็น เจ มาแล้ว เอ็น เจ พิมพ์แล้วครับโอ้โห ข้อนี้ตื่นเต้นมากฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะฮะโอ้โห ดีใจมากเลยฮะเอาละฮะมาดูกันฮะนโมแบ่งลูกอมที่มีครึ่งหนึ่งให้เพื่อน วาดรูปก่อนเลยฮะ วาดรูปก่อนเลยฮะเปิ๊กเขาให้ครึ่งหนึ่งฮะให้เพื่อนฮะ หลังจากนั้นแบ่งหนึ่งส่วนสามที่เหลือให้น้องแบ่งหนึ่งส่วนสามที่เหลือฮะให้น้อง ต่อมาแม่ให้มาเพิ่มสามสิบเมตรฮะแม่ให้มาเพิ่มสามสิบฝั่งนี้คือที่เขามีเนี่ยนะฝั่งนี้นะคือที่เขามีถ้านโมกินลูกอมไปครึ่งหนึ่งดูนี่ฮะกินไปครึ่งหนึ่งกินตรงนี้ไปอีกสิบห้านี่กินไป แล้วยังกินเพิ่มอีกห้าเม็ดกินเพิ่มอีกห้าเม็ด ดูนะตรงนี้เหลือสิบห้ากินไปเพิ่มอีกห้าเม็ดเหลืออีกสิบปั๊บเขาให้จะเหลือลูกอมยี่สิบเม็ดตรงนี้สิบตรงนี้ก็ต้องสิบครับผมเพราะอะไรฮะเหลือยี่สิบแสดงว่าตรงนี้ก็สิบตรงนี้ก็สิบตรงนี้ก็สามสิบตอนแรกลูกอมทั้งหมดหกสิบเม็ดสุดยอดจริงๆ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหเนปาลกับ เอ็น เจ นะฮะนานๆมาทีแต่แน่นอนจริงๆครับผมข้อหกสิบแปดก่อนครับผม ข้อนี้ใครที่ชอบเล่นเกมการคูณนะเล่นเกมการคูณที่ครูชอบมีช่องว่างช่องว่างช่องว่างให้เติมอะฮะใช้หลักการเดียวกันฮะลองดู ใช้หลักการเดียวกันเลย ได้ไหมได้ไหม เอาละฮะตอบกันมาแล้วครับตอนนี้ ตั้งแบบครูฮะตั้งแบบครูแบบเนี้ยฮะห้าสิบสามคูณอะไรแวง คูณอะไรแวงอย่างเงี้ยฮะแล้วได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ได้ผลลัพธ์ลงท้ายหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแบบเนี้ยครับผม เอาละฮะพระแพงตอบมาแล้ว ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าลองเช็คคำตอบตัวเองด้วย โอ้ในไลฟ์สดน้องอันน้องซานต้าน้องออมซับนะตอบมาแล้วครับตอนนี้ปีเตอร์ก็ตอบมาแล้วน้องกัสว่าไงกัส เราคูณเลขสองหลักกับเลขสามหลักเป็นป่ะ ถ้าเราคูณเลขเป็นดูแบบนี้ฮะสามคูณอะไรได้เก้าฮะสามคูณอะไรแล้วได้เก้าฮะมีตัวเดียวฮะสามสามเก้าครับผม เสร็จปุ๊บตรงเนี้ยฮะต้องเอาห้ามาคูณสามเป็นสิบห้า คำถามคือห้าบวกอะไรแล้วได้หก ห้าบวกหนึ่งได้หก สามคูณอะไรแล้วได้หนึ่ง สามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดทดสอง ห้าสามสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าเจ็ดสามสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบหกทดสาม ห้า หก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 บวกอะไรเราได้หนึ่งหกบวกห้า ห้า ไม่ใช่ฮะสามคูณอะไรแล้วบวกสองได้ห้า สามหนึ่งสามบวกสองได้ห้าครับผมเพราะฉะนั้นเลขที่น้อยที่สุดตอบเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับผม โอ้โห ภูเขาปีเตอร์สกายอันซานต้าและออมซับนะครับ ข้อต่อไปครับข้อหกสิบเก้าดีกว่าลุยเลยลุยเลย ได้ไหมฮะได้ไหม ปีเตอร์ตอบมาแล้วนะตอนนี้คนอื่นว่าไงว่าไงเอาละมีคำตอบแตกต่างกันอีกแล้วชอบจริงๆปีเตอร์กับกัตนะครับ เอาละฮะเจเจตอบมาแล้วอันนี้ราคาเสื้อผ้าหรือคำตอบครับเจเจ เอาละภูเขาตอบมาแล้วซานต้าตอบมาแล้ว พิมพ์คำตอบมาใหม่ฮะพิมพ์คำตอบมาใหม่ มาดูคำตอบกันดีกว่าฮะหนังสือเล่มหนึ่งมีสองร้อยแปดสิบเก้าหน้า พิมพ์เลขหน้าตั้งแต่หนึ่งถึงสองร้อยแปดสิบเก้าจะต้องพิมพ์เลขโดดกี่ตัวดูนะฮะดูนะฮะหน้าหนึ่งถึงหน้าเก้าก่อนชัดเจนมากตรงนี้เก้าตัว หน้าสิบถึงหน้าเก้าสิบเก้ามีกี่หน้าฮะตรงนี้ สิบถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยมีเก้าสิบหน้าแต่ละหน้าใช้สองตัวเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบตัวครับผม ถัดไปหน้าหนึ่งร้อยถึงสองร้อยแปดสิบเก้าครับผม หนึ่งร้อยถึงสองร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหน้าคูณสองเข้าไปกลายโทษทีฮะคูณสามเข้าไปฮะคูณสามเข้าไปกลายเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบตัวครับเสร็จปุ๊บจับมันบวกกันทั้งหมดศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เจ็ดบวกแปด สิบห้าทดหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้เจ็ดข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าครับผม ไม่ยากนะฮะไม่ยากตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเวลาหาจำนวนตัวเอาลบกันแล้วบวกหนึ่งด้วยครับ ข้อเจ็ดสิบฮะไล่เลยไล่เลย เป็นเป็นครูถึกอย่างเดียวถึกอย่างเดียว เอาละน้องการ์ดตอบมาแล้วตอนนี้ ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ ชอบเพลงลูกทุ่งบอกได้นะฮะแต่เปิดไม่ได้ฮะเพราะว่ามีลิขสิทธิ์ โอ้ข้อนี้น่าจะยากจริงฮะนิ่งกันไปเลยทีเดียว มีน้องกัสตอบมาคนเดียวนะคนอื่นว่าไง เอ็น เจ เอ็น เจ ประวานว่าไงครับประวานข้อนี้พิมพ์คำตอบให้ครูหน่อยแล้ว น้องพอน้องจีนพิมพ์คำตอบหน่อยได้ไหม คิดออกไหมฮะอาคารแห่งหนึ่งมีห้าชั้น แต่ละชั้นมีสิบหกห้อง ในการกำหนดหมายเลขห้องจะไม่มีเลขสองหรือสี่ปรากฏอยู่เช่นไม่มีห้องพักหมายเลขสอง สี่ สิบสอง สิบสี่หมายเลขห้องจะเรียงจากน้อยไปมากดังแบบรูปด้านล่างนี้เขาถามฮะห้องลำดับสุดท้ายคือหมายเลขใดเป็นครูนะครูนั่งทำแบบนี้เลยฮะชั้นหนึ่งฮะ ชั้นหนึ่งมีสิบหกห้องใช่ไหมนับเลยหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบ หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กี่ห้องแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบไม่มีเลยไปโผล่สามสิบเอ็ด โอ้โทษทีไปโผล่สามสิบ พอถัดมาชั้นสองฮะชั้นสองครูก็เริ่มสามเอ็ด สามสองไม่เอาสามสาม สามสี่ไม่เอาสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบไม่เอาไปจนถึง ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสาม ห้าสี่ไม่เอาห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเก้า หกสิบถัดไปหกเอ็ด หกสาม หกห้า หก หก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ ถูกไหมฮะเนี่ยฮะเราก็ไล่ไปสิไล่ไปสิห้าชั้นได้คำตอบเท่าไหร่ข้อนี้ ข้อนี้ข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ครับผมระมัดระวังดีๆนะฮะบอกก่อนนี่ครูไล่ให้แล้วนะ ลองไล่ต่อซิลองไล่ต่อซิว่าจะถูกหรือไม่ ได้เปล่าได้เปล่า ถัดไปเป็นอะไรฮะแปดเอ็ด แปดสองไม่ใช่แปดเอ็ด แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยร้อยเอ็ดร้อยสามร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ด ร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสามร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบไม่เอาไปโผล่ร้อยสามสิบ ตอบฮะห้องสุดท้ายคือร้อยสามสิบครับผม